สวัสดีครับรีวิวส่งงานนะครับวันนี้ซองปืน ของ Norinco นะครับ Norinco 213D นะครับหรือว่าใส่ตัวกระเลฟก็ได้นะครับ ให้ดูตัวนี้ลูกค้าสั่งสีดำนะครับ ขออนุญาตนำโมเดลปืนออกกันนะครับ ดูลักษณะของซองนะครับตัวนี้รีดรูปตามซองตามตัวปืนนะครับ ซับในหนังแกะสีแดง นะครับ การตัดเย็บ สนใจก็ทัก พูดคุยได้นะครับใน เพจ Facebook นะครับซองปืนหนัง sahayhnan The Holster นะครับ ดูมิติของการกดซองปืนนะครับ สนใจก็ สามารถติดต่อสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ